อ่าครับสวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่กับใครเนี่ย
ครับสวัสดีครับพี่ เจ้าเสือใหญ่ ส.เดชะพันธ์ครับ
ก็ต่อยรองคู่เอกอาทิตย์นี้
ครับผม
โหนี่สภาพร่างกายฟิตอีกไม่กี่วันแล้วเนี่ยจะชกจะชกแล้วตอนนี้อ่าน้ำหนักเป็นไงบ้าง
ครับ เกินประมาณสามโลครับ
เกินมาสามโลใช่ไหม
พรุ่งนี้อีกวันครับ
ยังเหลือเวลาอีกวันหนึ่ง
พรุ่งนี้อีกวัน
เป็นไงสบายไหม
ครับผม
ก็ในพิกัดร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นี่ก็เป็นพิกัดที่เราชอบอยู่แล้ว
ครับผม
ไม่มากไปไม่น้อยไป
ครับกำลังดีครับ
อ่าเป็นไงเจอกับชัดชัยครั้งนี้ถือว่า
ก็ดีใจครับที่ได้ชกกับพี่เขาครับ
อือฮึอืมแล้วมีเราเรามองเกมยังไงแก้เกมไปยังไงบ้าง
ครับ ก็พี่เขาน่าจะแบบมวยฝีมือครับ
อ่าฮะฝีมือได้
ก็ ครับก็ต้องระวัง
ในได้ ระวัง
ครับ ก็แก้เกมไว้แล้วครับ
แล้วมีไหมเข่าลอยครั้งนี้
ก็รับปากไม่ได้ครับ
รับไม่ได้ต้องดูจังหวะนะ
แล้วแต่เกมครับ
แล้วแต่เกณฑ์จังหวะ
ครับ
ทำได้ทำ
ครับผม
น็อกได้น็อก
ครับ
อ่าโอเคงั้นฝากถึง เอฟ ซี หน่อยที่ติดตามเจ้าเสือใหญ่
ก็ผมเจ้าเสือใหญ่ครับ ก็ฝากพี่น้องแฟนมวยที่ติดตามผมก็ช่วยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อาทิตย์นี้ผมจะทำให้ได้ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณครับ